สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Uncompressed นะครับผมกับช่วง Sound Story and Riff นะครับซึ่งในวันนี้นี่เรามากับหนึ่งในเพลงช้าที่อยู่ในอัลบั้มเพลงชาติของชาวร็อกในยุคนั้นกันเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าในปี สองห้าสี่ห้า เนี่ยมันได้มีอัลบั้มออกมาหนึ่งอัลบั้มที่ จะบอกว่าเป็นจุดสูงสุดก็ได้มั้งของ หนึ่งคือเรื่องของวงการเพลงร็อกแบบจริงๆจังๆด้วยนะครับรวมไปถึงจุดสูงสุดของ Silly Fools ก็ว่าได้นะครับเพราะในอัลบั้ม Juicy เนี่ย มีเพลงอย่าง บ้าบอ เหนื่อยนะครับแล้วก็ผิดที่ไว้ใจที่เราเพิ่งฟังกันไปนะครับแต่ถ้านั้นยังไม่พอ วัดใจครับ ผมว่าวัดใจนี่เป็นเพลงแทบจะเป็นเพลงชาติของ Silly Fools ก็ว่าได้แล้วมั้งแล้วก็เพลงผิดที่ไว้ใจเนี่ยก็คือเพลงชาติอีกหนึ่งเพลงในฝั่งเพลงช้าด้วยเช่นกันนะครับของ Silly Fools ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองดูกันว่า riff ที่ผมเลือกมาเนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับรวมไปถึงเรื่องของการ set sound ในวันนี้ด้วยว่าผมเซตยังไงบ้างนะครับ ส่วน riff ในวันนี้ที่ผมเลือกมานะครับก็จะเป็น riff ที่ใช้การสไลด์ร่วมกันในการใช้คันโยกอ่าซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมีคันโยกแล้วอยากจะลองหัดใช้ก็คือถือว่าอันนี้เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจทีเดียวซึ่งมันก็คือท่อนนี้นะฮะ ผมจะไม่ได้ดีดทุกตัวนะฮะโดยการที่เราจะใช้เป็นการกดคันโยกอ่ะเพื่อที่จะเป็นจังหวะนะครับแล้วก็ผมใช้การดีดก็คือว่าจริงๆผมต้องบอกว่าผมใช้การฟังเอาอะนะว่าเฮ้ยเสียงมันกำลังจะหายไปอะไรประมาณนี้ sustain อาจจะไม่พอหรืออะไรประมาณนั้นซึ่งเราก็อาจจะดูเป็นกรณีกรณีไปซึ่งอย่างกีตาร์บางตัวของผมเนี่ยถ้าเกิด sustain มันดีๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบยาวๆไปเลยสามารถที่จะกดได้อย่างเดียวเต็มที่เลยนะครับอ่ะซึ่งวิธีการนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ในคีย์ B minor นะครับแล้วก็จะไหลไปอย่างนี้ มันก็จะเป็นตึ้งแรกใช่ป่ะประมาณนี้นะครับเริ่มต้นที่การสไลด์นะครับจากสิบสอง เห็นไหม นะเป็นตื้อสองโน้ตใช่ป่ะ โน้ตแล้วนะก็คือสไลด์กลับมาหนึ่งทีกดคันโยกไปอีกหนึ่งที สไลด์กลับขึ้นไป ก็จะไปที่ fret ที่เจ็ดแล้วก็สิบนะฮะโดยการที่ผมจะใช้กดคันโยกนะครับ ซึ่งหลังจากช่องที่เจ็ดเนี่ยไปช่องที่สิบใช่ป่ะแล้วก็ไปช่องที่ห้ามาช่องที่เจ็ดก็คือโดยหลักๆก็ไม่ได้ยากอะไรเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเทคนิคในการใช้เพิ่มเติมได้นะครับอ่ะส่วนอีก lick หนึ่งก็คือว่าเป็น lick ท่อนที่มันเป็น triplet นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากหัดต่อก็ join member ได้นะครับผมเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทสำหรับ member ดูต่อได้เลยจ้ะ ก็ในส่วนของเสียงนะครับ setup ที่ผมใช้งานในวันนี้นะครับก็เริ่มต้นเป็นที่เจ้าตัวนี้ครับผมเป็น จี แอนด์ แอล เอส ห้าร้อย นะครับแล้วก็เสียบผ่านสาย First Volkswagen นะครับจะเป็นรุ่นที่ใช้เป็น Mogami นะครับแล้วก็นี่ปลอกสี Blackpink Master แปดนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปตรงๆเลยกับไอ้เจ้าตัวเป็น Hughes and Kettner Black Spirit สองร้อย นะครับผมเป็นรุ่น Floor นะครับด้วยเหตุผลที่ว่า ผมพยายามจะ mimic ให้มันใกล้เคียงที่สุดกับ setup ที่พี่ต้นใช้ก็คือตอนนั้นอ่ะ เห็นบ่อยๆในช่วงนั้นก็คือจะเป็นที่เขาใช้อัดจะมีเป็น จี แอนด์ แอล ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเจ้าตัว Hughes and Kettner Triamp Mark ทู ใช่ไหม และซึ่งนี่อันนี้ก็คือเป็น setup ที่ผมขึ้นให้ดูอยู่นะครับซึ่งก็เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้นี่ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันเขาแบบดีจริงๆสามารถที่จะนั่งอัดอยู่ตรงนี้ amp อยู่ตรงนู้นแล้วก็เซตมันข้างหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ setup ที่ผมใช้เนี่ยก็คือผมใช้ในท่อนโซโล่ใช่ไหม ซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือจะใช้เป็นในตัวมันเองแล้วต่อตรงเข้ามาเลยนะครับซึ่ง Channel ที่ใช้เนี่ยผมจะใช้เป็น Channel Lead นะครับแล้วก็จะมี Boost อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ปิดเบสค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าตู้มันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเบสเยอะระดับหนึ่งเพิ่มกลางแล้วก็แหลมตามนี้เลยเสียงที่เราจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าผมเนี่ยจะมีการใส่ boost เข้าไปเพื่อให้มันแบบมีความเหนียวติดมือเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ไม่งั้นไอตัวท่อนที่มันเป็นท่อนสไลด์มันจะมีปัญหาอ่ะซึ่งนี่ผมก็จะเซตเอาไว้อยู่ที่ประมาณนี้เหมือนอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับรวมถึงเป็น power amp อี คิว อะไรประมาณนี้ก็คือผมใช้เป็น resonance อ่ะค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็ไปลดที่เบสของเจ้าตัว preamp อี คิว นะครับอ่า sagging เนี่ยผมตั้งไว้อยู่ที่สองนะครับแล้วก็ delay ข้างในตัวของมันเองเนี่ยก็คือใช้เป็น delay บี พี เอ็ม ผมตั้งไว้อยู่เนี่ยประมาณเก้าสิบซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าผมใช้ time อ่ะในการที่หมุนหานะครับแล้วก็ level feedback ตามนี้เลยนะครับโดยที่ cab ที่ได้นะครับก็จะเป็น cab เบอร์หกนะครับผมหรือว่าเป็น cab แบบอ่าสไตล์แบบอังกฤษนะฮะสี่คูณสิบสองอังกฤษ ซึ่งเสียงจี่ค่อนข้างจะหนักหน่วงเพราะว่าผมใช้ gain ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าพอตอนที่ดีดแล้วอ่ะก็คือต้องบอกว่าเนื้อเสียงของเจ้าตัว เอส ห้าร้อย เนี่ยถือว่าขึ้นมานำเสียงจี่ได้จนมันก็ใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะครับ ซึ่งนี่คือเสียงต่อตรงเว้ย Hughes Kettner Black Spirit สองร้อย แม่ง work จริงๆ โดยที่อันนี้ผมไม่ได้ขี้โกงไม่ได้ใช้แบบ cab นอกด้วยนะ เราไปลองฟังกันเล่นไหมอ่ะสมมติถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น American Cab ก็น่าจะเป็น Mesa ครับ ซึ่งน่าจะเป็น วี สามสิบ เฮ้ยผมว่าเสียงนี้ก็เพราะดีว่ะ ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะจริงๆแล้ว หรือว่าถ้าเกิดใครอยากให้มันโฟกัสขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย เราใช้เป็นเจ้าตัว Modern Teleport ก็ได้เป็น หนึ่งคูณสิบสอง เฟี้ยวว่ะ โอเค ซึ่งนั่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมกับช่วง Sound Story and Riff กับเพลงผิดที่ไว้ใจนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมการช่วยพวกเรานะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ join member เนี่ยก็จะเป็นการช่วยพวกเราแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่พร้อมจ่ายไม่เป็นไรนะครับ แค่คุณเข้ามาชมในทุกๆครั้งแล้วก็ช่วยแชร์เนี่ยก็จะช่วยเป็นกำลังใจเป็นให้พวกผมได้มากๆแล้วนะครับผมส่วน member เนี่ยก็จะสามารถที่จะได้ดูเหมือนพวกแบบบทเรียนเพิ่มเติมดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วก็มีสิทธิพิเศษอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนใครที่อยากดูรีวิวเป็น จี แอน แอล นะครับผมรวมไปถึงเจ้าตัว Black Spirit เนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่ข้างล่างซึ่ง Black Spirit ไม่รู้ว่าณตอนที่ออกไปเนี่ยมันออกหรือยังนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าออกแล้วผมก็จะเอามาเติมให้รวมไปถึงว่าถ้าเกิดว่าใครอยากฟังเพลงเต็มๆนะครับก็ตามลิงก์เข้าไปด้านล่างได้เลยซึ่งผมเอาไว้ใส่ในอีกช่องหนึ่งเพราะว่ากลัวแดงเหมือนกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ผมป๊อปไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย